สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางพันธการประสิทธิเมนะคะ เป็นพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ ปฏิบัติงานประจำอยู่ที่โรงพยาบาลปากเกร็ด ในภารกิจโควิด สิบเก้า ที่พี่ได้รับมอบหมายในในตอนนี้ก็คือเป็นหัวหน้าพยาบาลที่ดูแลน้องๆที่มาขึ้นเวรปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลสนามทั้งหมดค่ะ โรงพยาบาลสนามเราจะรับผู้ป่วยกรณีที่เป็นผู้ป่วยสีเขียวซึ่งผ่านการคัดกรองจากทีมสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรี เป็นทีมของจังหวัดนนท์ทั้งหมดค่ะ ที่คัดกรองคนไข้ก่อนที่จะนำมาส่งที่โรงพยาบาลเรา ลักษณะคนไข้ที่มาที่นี่จะเป็นคนไข้ที่ช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ ประกอบกิจวัตรประจำวันได้ ผลการเอ็กซเรย์ปอดหรืออะไรเนี่ยปกติไม่มีภาวะแทรกซ้อนทางปอดที่จะบ่งชี้ถึงภาวะอาการรุนแรงนะคะ ก็มากอยู่นะคะ เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยมาโรงพยาบาลสนามวันหนึ่งประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ รายค่ะ ที่เอามาที่นี่ ส่วนในตัวสีเหลืองและก็สีแดงเนี่ยจะมีการนำส่งโรงพยาบาลเนี่ยก็จะเป็นอีกตัวเลขหนึ่งค่ะ คือก่อนหน้านั้นนะคะ ก่อนที่จะมีตัวเครื่อง positive pressure ที่จะมาติดตั้งให้พี่ในห้องพยาบาลที่พี่ปฏิบัติงานกับน้องๆนะคะ ในปริมาณอากาศที่เราหายใจเข้าไปเนี่ยมันจะมีเรื่องของฝุ่นละอองหรือตัวไรฝุ่นเล็กๆที่มันเข้ามาทำให้ระบบทางเดินหายใจเราเนี่ยขนาดเราใส่แมสนะคะ มันมีอาการระคายเคืองทางเดินหายใจในบางช่วงขณะ และมีความรู้สึกว่ามันคอแห้ง แต่หลังจากที่ SAIJO DENKI มาติดเครื่องให้พี่นะคะเขาจะมีตัวระบบดักจับตัวปริมาณของคาร์บอนไดออกไซด์ความชื้นนะคะ ตัวไรฝุ่นต่างๆ และปรับอุณหภูมิ ปรับความดันในห้องให้พี่เนี่ยให้มีค่าที่ปกติที่ปลอดภัยสำหรับบุคลากรที่อยู่ในนี้ ทำให้ทีมน้องๆกับทีมพี่เนี่ยมีความรู้สึกว่ามั่นใจมากขึ้นค่ะ เรามีความรู้สึกว่าหลังจากที่ติดเครื่องมาเนี่ยอาการไม่พึงประสงค์ทางเดินหายใจอื่นๆเนี่ยของพวกพี่เนี่ยลดลง สังเกตจากที่น้องๆทำงานแล้วเราก็พูดคุยกันค่ะ มีความรู้สึกว่าโอเคโอเคขึ้นค่ะ พี่ว่าจำเป็นมากนะคะ ถ้าเป็นไปได้ ถ้าเป็นไปได้นะคะ อยากให้ติดให้โรงพยาบาลที่เป็น cohort ward ที่เป็นทีม จุดทำงานของพยาบาลทุกๆโรงพยาบาลเลยค่ะ พี่ว่าน่าจะเพิ่มความมั่นใจให้เจ้าหน้าที่ได้เพิ่มมากขึ้น แรงแรงดันบวก ก็มันไล่ตัว ตัวเอ่ออะไรนะคะ ตัวเชื้อออกไปข้างนอก ค่ะ เพราะว่าแรงดันของพี่เนี่ยจะมากกว่าแรงดันข้างนอก เวลาเราหายใจหรืออะไรอากาศอยู่ในห้องพี่เวลาเปิดประตูเข้าออกเนี่ย ตัวแรงดันตัวนี้จะผลักอากาศที่ไม่ดีออกไปข้างนอกห้องพี่ได้ค่ะ ก็ในเรื่องของการฟักตัวของเชื้อโรคนะคะ ที่มันชอบความชื้นมากๆ เวลามันหล่นหรือมันตกใส่พื้นอะไรต่างๆ ที่เชื้อมันจะมีการฟักตัวการติดแน่นฝังอยู่ในตัววัสดุผนังอื่นๆได้เนี่ย ถ้าความชื้นที่เหมาะสมตามที่ SAIJO DENKI กำหนดให้พี่ โอกาสที่ตัวเชื้อนั้นจะแพร่กระจายหรือจะฝังอยู่และทำให้เกิดอันตรายกับบุคคลอื่น หรือพาหะอื่นเนี่ยพี่ว่ามันก็น่าจะลดลงค่ะ อืมพี่ว่าในตัวเครื่องฟอกนะคะ คือพี่ไม่ไม่ได้ค่อยเข้าใจระบบเครื่องฟอกมากหรอก แต่ไอ้ตัวนี้พี่ว่าน่าจะดีกว่าตัวเครื่องฟอกทั่วไป เพราะมันเป็นตัวที่ปรับอากาศให้เรา น่าจะใช้ประโยชน์ได้มากกว่า และมีความปลอดภัยมากกว่าเครื่องฟอกอากาศ เพราะว่าถ้าความเข้าใจพี่เนี่ย เครื่องฟอกอากาศบางเครื่องเนี่ยอาจจะไม่มีในเรื่องของแรงดันที่เป็นลักษณะ positive ที่จะดันอากาศเสียออกไปก็ได้ อาจจะฟอกให้มันอยู่ในห้องเฉยๆนะคะ